มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดบทลงโทษ คดีอดีตผู้จัดการจั๊กจั่นปล่อยข่าวเท็จใส่ความเควัฒนา เนื่องจากประเด็นที่นางเอกสาวจั๊กจั่นอคัมย์สิริและก็สามีเควัฒนา พร้อมด้วยทนายนิด้าสรัญญาแจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวปกชน ดิษยบุตร อดีตผู้จัดการส่วนตัวรวมถึงดาราสาวนกอุศนี วัฒนฐานะและผู้ที่เกี่ยวข้องรวมทั้งหมด 4-5 คน ฐานความผิดร่วมกันหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเรียก 10 ล้านบาท ล่าสุด 4 กันยายน 2567 นะคะ ทนายนิด้าเองได้โพสต์ภาพเช็คอิน ที่ศาลแขวงดอนเมืองพร้อมอัปเดตบอกว่าวันนี้ศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษา ยืนตามศาลชั้นต้นลงโทษจำคุก อาบี อดีตผู้จัดการคุณจักรจันทร์อคัมย์สิริ ในกรณีที่ได้มีการใส่ความคุณเควัฒนา สามีคุณจักรจันทร์ว่ามีโลกสองใบ และกล่าวหาว่าเป็นมาเฟียข้องเกี่ยวยาเสพติด ซึ่งทุกอย่างไม่เป็นความจริง คดีนี้ศาลพิพากษาลงโทษจำคุก 18 เดือน แต่จำเลยรับสารภาพ ลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือ 9 เดือน ไม่รอลงอาญา #ทนายนิด้า เควัฒนา #โลกสองใบ เปิดบทลงโทษคดีอดีตผู้จัดการจักรจันทร์ปล่อยข่าวเท็จใส่ความเควัฒนา ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ